โอ้ยกแรกนี่โดนไปเยอะเหมือนกันนะครับถั่วเขียวทั้งเข่าทั้งศอกนะครับรูปร่างเสียเปรียบนะครับมาดูว่าเพชรเม็ดใหม่เองก็พยายามจะเบียด ถั่วเขียวนี่ชิงเดินเลยนะครับ นักลงทุนอยู่แล้วนะครับเรียกว่ายุบเมื่อไหร่นะครับเป็นเรื่องนะครับเพราะถั่วเขียวนี่มาเป็นชุดเหมือนกันครับ
เลื้อยวงในกันอยู่ครับตั้งแขนมีขวางเสียไปครับเพชรเม็ดใหม่ แยบ ออกกันแต่ละครั้งนี่โอ้โหทิ้งทั้งตัวเลยครับ ล็อกมาบิดกันไปบิดกันมาครับ เหลืออีกครึ่งนาทียกที่1ครับ มีโอกาสไม่ครบยกสูงเหมือนกันนะครับแม้ว่าจะกำหนดแค่3ยกครับ
นี่ครับโอ้ยศอกมาเอานี่ดินี่ถั่วเขียวศอกไปโอ้โหเพชรเม็ดใหม่ก็ศอกคืนโอ้แต่ว่ามันยังชวัดเฉวียนครับ
ถั่วเขียวเองก็จะประมาทไม่ได้นะครับกาดตกไม่ได้ดูนะครับมาแต่ละเม็ดสถานทั้งตัวครับ
เชื่อว่าแฟนมวยส่วนใหญ่นี้อาจจะรู้จักถั่วเขียวมากกว่านะครับโอ้แต่ว่าวันนี้นี่เพชรเม็ดใหม่ก็ โชว์ให้เห็นเลยครับว่าเขาก็ไม่ธรรมดาครับ แม้ว่าชื่อเสียงอาจจะเป็นรองครับแต่ว่าดูครับโอ้เลือกแล้วออกความแม่นยำนี่ถึงจุดนี้นี่เห็นชัดเลยนะครับว่าเพชรเม็ดใหม่แม่นยำกว่าเอาเนี่ยครับ ว่าจิ้มนี่โดนทุกหมัดโอ้แต่ว่าถั่วเขียวแกก็ดื้อจริงๆครับตื้อครับ
นี่ครับ มาตามสไตล์ครับพี่ถั่วของเราอ้าวขยับนี่มาแต่ว่าวันนี้มา ต้อง สไตล์เดิมเลยครับจอมลงทุนครับถั่วเขียว
มาแล้วครับทั้งหมัดทั้งศอกเลยนะครับโอ้โหเบียดตั้งแต่ต้นยกเลยครับถั่วเขียวทั้งลำตัวทั้งใบหน้านี่เดินลุยตลอดเพชรเม็ดใหม่ก็พยายามจะบวกด้วยศอกเหมือนกันนะครับโดนไปเยอะนะครับถั่วเขียวก็โดนเจ็บๆแต่ว่าไม่สนนะครับยังคงเบียดตลอดนะครับชนตลอด ดูนะครับเพชรเม็ดใหม่ขยับเข้าไป ถั่วเขียวขยับเข้าไปนี่โดนบวกศอกอยู่ตลอดแหละครับ
ทำได้ทำไปครับพี่ถั่วบอกทำได้ทำไปครับ ตื้อเข้าไปครับ โอ้โหคู่นี้นี่มาดูเดือดเลยครับแต่ว่าทั้งคู่ยังเหนียวครับ ยังไม่มีใครเกิดบาดแผลแต่อู้แต่ศอกมาศอกกันไม่อยู่ครับเหวี่ยงเข้าไปครับโดนหมัดขวาไปครับเพชรเม็ดใหม่ เห็นถั่วเขียวแบบนี้ครับแกก็โอ้โหทนทรหดจริงๆครับ ยิ่งเจ็บยิ่งเดินครับยิ่งโดนยิ่งเดินครับ
โอ้โหวันนี้สวมสีเสื้อใหม่ด้วยครับพอพันบุตรีครับ นี่ มีคุณตะวันพันบุตรีมาให้การสนับสนุนครับนี่ครับมาเจ้าของสถานบันเทิงนะครับมหานครที่พัทยาชลบุรีครับ แล้วก็มา จบที่ฝ่ายน้ำเงินครับผู้ชนะของเราประจำค่ำคืนวันนี้ครับคู่แรกนะครับเพชรเม็ดใหม่ก.เกษานนท์ฝ่ายน้ำเงินชนะคะแนนถั่วเขียวพอพันบุตรีแบบสนุกเลยครับ